สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นแมพ Skibidi Toilet Tycoon เย้ดูนะครับมากับแกรนนี่กับครูบอดี้วันนี้เราจะมาสร้างโถส้วมกันนะครับ อาณาจักรโถส้วมแต่ว่า โอ้โห ดูรอบๆนี่สิ มีทั้งโถส้วมโงกุลนูบโซนิกไอรอนแมนก็มีนะครับ โอ้โห ชูชูก็มานะครับ Rainbow Friends ก็มี <laughs> แล้วก็เจ้าจีแมนก็มานะครับ ฉันขอเป็นนี่ละกันบลูแล้วโอ้ใครเหยียบเนี่ยครูบอดีเหยียบนะครับ เป็น G-Man ไปแล้วนะครับ นี่ละกันนะครับ เป็นบลูแล้วกันนะครับ จาก Rainbow Friends มานี่เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอาณาจักรของเราถ้าเราเข้าไปเหยียบ หวังว่าน่าจะใช่อะนะ เข้ามาเรียบร้อยใช่ยังเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แต่เราก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกไม่รู้ว่า วิธีการหาเงินของแบบนี้เป็นยังไงนะ ลองดู อันนี้เหยียบศูนย์ปึ๊บจะเป็นโถส้วมแล้วอะไรอ่ะ กดชักโครกเหรอ อ๋อ พอกดปุ๊บ มันก็จะมีอะไรหย่อนลงมา นี่ไงถึง <laughs> ผลิตออกมานะครับ เป็น item อะไรสักอย่างนะครับ พอผลิตปุ๊บ แล้วมันก็ลงมาตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นเครื่องผลิตเงินนะทุกคน แล้วเราก็มาเหยียบตรงนี้ จึง แล้วเราก็จะได้เงิน อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วก็เอาเงินมาเหยียบตรงนี้ปึ๊บเพิ่มนะครับ น่าจะเป็นเหมือนทั่วๆไปนะครับ ทุกคนเหยียบไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้ 500 แล้วเราจะดูเงินตรงไหนอ่ะ นี่ครับ กดแท็บดูนะครับ เขายังไม่สร้างมั้ง แล้วตรงร้านค้ามีอะไรบ้าง เป็น Robux game pass นะครับ โอเค เรายังไม่ซื้อละกันทุกคน พอเราซื้อเครื่องผลิตแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องกดเองทุกคน เนี่ยครับ โอ้ มีแบบว่าเครื่อง auto ผลิตให้เองเลยหลังจากนั้นเราก็มาเหยียบตรงนี้เพิ่ม เป็นบล็อกสีเหรอสีแดงเป็นอย่างนี้ สีม่วง สีน้ำเงินแล้วมันเปลี่ยนอะไรได้อะไม่รู้เหมือนกันนะครับลองไปเรื่อยๆนะครับเอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ 650 เรามีเท่าไหร่ 635 เงินไม่ถึงนะครับ มาเก็บเงินตรงนี้ก่อนปึ๊บเรียบร้อยเก็บเงินแล้ว แล้วก็มาใส่ตรงนี้ เป็นบล็อกเพิ่ม อ๋อรู้แล้ว บล็อกตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีนี่ไง เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เป็นสีแดง นี่ เป็นสีแดงนะครับ โผล่ขึ้นมาอันนี้น่าจะเป็น texture แน่เลยเป็นอันนี้ละกัน texture นี้เปลี่ยนมาขอดูซิเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเงินจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า มาตรงนี้แต่ชั้น2นี่เป็นชั้นลอยเลยดู โอ้โห พาไปเส้นยา <laughs> ดูเป็น Lion King เลยทุกคน เราวางกันต่อ อันนี้ 1,000 เหรอ 1,000 ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ 1,600 ได้อยู่ วางเอาทำไมไม่ขึ้น <laughs> วางไม่ขึ้นนะครับเก็บก่อน เก็บใหม่ แสดงว่าต้องรอบๆก่อนเหรอ กำแพงนะครับ สร้างกำแพงขึ้นมา อัปเกรดกำแพง เรียบร้อย อันนี้อะไรอ่ะ อัปเกรดเพิ่มเหรอ เป็นกระจกใสนะครับ ล้อมรอบ แล้วตรงนี้คือ ตรงนี้ VIP เป็นดาบ 179 Robux นะครับ ยังไม่ซื้อนะครับ เดี๋ยวไว้ที่หลังก่อน เอ้า ข้างบน ข้างบนมีให้เหยียบแต่เดี๋ยวนะแล้วเราจะเหยียบยังไงอ่ะขึ้นมาอย่างนี้เหรอเหยียบตรงนี้เหรอปึ๊บอ๋อนี่ไงเหยียบปุ๊บเราก็จะมีแบบพื้นขึ้นมานะครับโอ้ 4,000 อันนี้ก็ 4,000 1,000 มีเท่าไหร่แล้วมี500นะครับไม่พอโอ้โหราคาสูงขึ้นเฮ้ยอันนี้500นี่สร้าง toilet เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตรงนี้เนี่ยมีโถส้วมด้วยทุกคน skibidi นะครับหน้าบ้านของเรา นี่แน่ตกลงไปในโถส้วมเอาอะไรเนี่ยแกรดี้เอาฝาชักโครกมาตีได้ยังไงฉันจะตีไม่นะอย่างกับไม้ตียุงเลยดิฝาชักโครกของเราก็มีตีเลยนี่แน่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 โอ้คุณครูก็แจมกับเขาด้วยโอ้โห ว้ายหนีก่อนแล้วเจอ หนีเข้าบ้านก่อนนี่แน่เหยียบเลยอ่าฮ่าเข้ามาไม่ได้ละสิเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวเปิดแล้วก็ตีทีละตัวเลยดีกว่าเข้ามาสิเอาเข้ามาด้านหลังได้ไง <laughs> นี่แหละนี่แหละจะตัดไปเลยนี่เอาไปเลยตีด้วยฝาท่วมเอ้ยฝาส้วม ฝาท่วมอะไรเรานี่แหละนี่แน่นี่ครับฝาส้วมนะครับหรือว่าฝาชักโครกโอ้โหโหดไหมล่ะชึกจึกตึกเอาเดี๋ยวออกมาบ้านเสร็จกันแล้วเหรอโอ้โหนี่แน่นี่แน่ตีเลยฝาชักโครกครับฝาชักโครกตีด้วยฝาชักโครกบาบบาบบาบยังไงล่ะใครใช้คาถานารูโตะฉันมีคาถานารูโตะอะไรเนี่ยโอ้โห เป็น GM เหรอแกนี่เรามาวางบ้านให้เสร็จก่อนไหมเดี๋ยวค่อยไปสู้อีกรอบนะครับตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวฉันก็มีแล้วโอ้โหเดี๋ยวใครยิงระยะไกลมานี่เจอไฟฉันหน่อยไฟนารูโตะโอ้โห มาฉันก็มีแล้วเจอกันหน่อย นี่เปลี่ยนไฟนี่แน่บึ้มเลยโอ้โห ตีบ้านของ คูบอดี้เรียบร้อยเป็นไงโอ้ หรือว่านี่คือเอชหมัดเพลิงนะครับจาก One Piece <laughs> อ๋อนี่เป็นบลูแล้วนี่ครับเราสามารถเหยียบแล้วก็กลายเป็นบลูได้อ่ะเราก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้มีกี่ชั้นเนี่ยนี่มาแล้วโถส้วมชั้นบน skibidi นะครับอ่ะเดี๋ยวแกดี้แยกร่างได้ด้วยเหรอทำไมแยกร่างอ่ะ นี่แน่โอ้โหแกรนนี่แยกร่างตามเมืองต่างๆนี่ดูสิคูบอดี้แกรนนี่มีคาถานินจานะครับแยกร่างได้โอ้โหหรือว่าดูข้างบนนั่น
Oh my God.
skibidi ตัวตลกนะครับเพนนี่ไวอุ้ยโดนยิงมาคูบอดี้ตัวกระชายเลยนี่ไงตัวจริงอยู่นี่โอ้โหมีดักไว้อย่างนี้เหรอเดี๋ยวนะนี่ครับบ้านของคูบอดี้กับแกรนนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับบลูแต่ว่าเราอยากลองอย่างอื่นว่ามีอะไรบ้างนะครับ item ที่เรายังไม่ได้ลองอย่างดาบอันนี้อ๋อดาบนี้ยังไม่ได้ลองเลยไหนตีซิ skibidi นี่แหละเฮ้ยจุบเฮ้ยจุบดูฝาชักโครกกับดาบอันไหนแรงกว่าจุบ อะจุบ อะจุบอ้าวฝาชักโครกชนะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแวบๆแกนดี้ล่องหนได้เหรอโอ้โหคาถาอะไรเนี่ยคาถานินจาเยอะนะเนี่ยนี่ครับเห็นแวบๆนะครับเอามาจากไหนเนี่ยไหนขอขึ้นไปดูสิเดี๋ยวนะเราไม่เห็นจะมีเลยทุกคนเก็บตังค์ก่อนเอาเข้ามาได้ด้วยขึ้นมาข้างบนตู้นี้เหรอนี่คืออะไรอ่ะคลิกอ๋อโคลนร่างตัวเองนี่ครับโคลนร่างตัวเองได้นี่ไง มาแล้วโอ้โหเพิ่งเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นไฟ ส่วนอันนี้เอาเก็บไม่ได้แล้วน่าจะบั๊กนะครับอันนี้เหมือนจะเหยียบไม่ได้ทุกคน 1,000 เนี่ยเราไปต่อดีกว่าโอ้โหมาจากไหนเนี่ยแกดดี้ item อะไรที่เรายังไม่ได้ใช้อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับเป็นดาบ VIP 179 Robux อ่ะลองใช้ดูนะครับดูซิจะขึ้นไหมอ่ะขึ้นมาแล้วโอ้ดาบอะไรเนี่ยดาบชูชูนี่ทุกคนโอ้ เนี่ยเจอฉันหน่อยอะไรเนี่ยแกรนดี้โอ้เจอดาบชูชูของฉันนี่ดาบชูชูเห็นไหมโชว์ก่อนดาบชูชูโอ้นี่แหละนี่แหละ VIP เป็นไง VIP ปะล่ะ VIP กลายเป็น skibidi กันใหญ่โอ้โหใช้ฝาชักโครกเหรอแกดี้นี่เอาไปเอาไปโอ้เดี๋ยวคาถานารุโตะมาอีกแล้วนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ยังไม่ได้เหยียบเลยจรวดเหรอทำอะไรได้อ่ะซื้อสิ294 Robux มาแล้วฉันได้จรวดแล้วกำลังจะไปดวงจันทร์แต่ติดบั๊กนะครับตอนนี้ <laughs> ว้าวจรวดไปดวงจันทร์เอ้าได้แค่นี้เองเหรออันนี้ไม่น่าเติมเลยทุกคนดาบนี้ใช่อันเดียวกับอันในบ้านหรือเปล่าอันเดียวกันนะครับแต่จรวดนี่คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันติดบั๊กนะครับขอฟันตัวนี้ก่อนละกันตัวปลอมเจิดชูชูเจ้าชูชู skibidi นี่แด นี่แดเรียบร้อยเราสามารถเปลี่ยนตัวได้อีกไหมถ้าเรามาข้างหน้าโอ้ยดีไอตัวจริงเจอตัวจริงแล้วเอิร์ดเจ้าชูชูตีแล้วแกดี้ตีมันด้วยฝาชักโครกโอ้โหนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยนี่ครับเปลี่ยนร่างเป็นบอสใหญ่ดีกว่า อ๋อนี่แหละบอสใหญ่แกดี้อะไรเนี่ยฉันยังไม่ได้แปลงร่างให้คนดูเลยเดี๋ยวนะเราสามารถเติม Robux อะไรได้อีกบ้าง <laughs> โอ้เพื่อนๆบอกพี่ไม่น่าเติมเลยแบบนี้บั๊กเยอะก็จริงนี่ครับกลายเป็น G-Man แล้ว มันน่าจะเหยียบพวกดราก้อนบอลกับโซนิกได้เนาะอ๋อแต่ว่าเราต้องไปสร้างบ้านพวกโซนิกนะครับหรือว่าไอรอนแมนนะครับเราก็ไปเหยียบ โอเคทุกคนก็แบบนี้นะครับ Skibidi Tycoon นะครับ Toilet Tycoon นะครับก็สร้างบ้านไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ใครชอบตัวไหนก็สร้างได้เลยนะครับทั้งดราก้อนบอลนูบโซนิกนะครับไอรอนแมนก็มีหลากหลายนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เติมนะครับให้เล่นแบบปกติเพราะว่ามันเร็วมากๆเลยแค่คลิกส้วมก็ได้แล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย skibidi กระโดดเร็ว กระโดดดีแล้วตีด้วยฝาชักโครกบับ บับ <laughs>